มาเรื่องเลยครับ กรรมตามทันยิ่งกว่าจรวด ล่าสุดทหารกัมพูชาที่เคยฮึกเหิมหาเรื่องไทยไม่หยุดหย่อน ตอนนี้กำลังร้องโหยหวนเหมือนตกนรกทั้งเป็นอยู่กลางสนามรบครับ จากแนวหน้าที่เคยรุกราน ตอนนี้กลายเป็นแดนสังหารที่เพื่อนฆ่าเพื่อน ปล้นคนตาย และถูกทอดทิ้งจากผู้นำของตัวเองอย่างไม่ใยดี เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา และอนาคตของระบอบฮุนเซนกำลังจะสั่นคลอนแค่ไหน วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนระอุที่ชายแดนไทยกัมพูชา ที่หลายคนอาจจะคิดว่าเรื่องมันเงียบไปแล้วหลังหยุดยิง แต่ความจริงคือมันมีเรื่องราวสุดดราม่าและน่าหดหู่เกิดขึ้นอยู่ทุกวินาที ซึ่งมันกำลังบ่งบอกอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่านั้นเยอะเลยครับ ท่านผู้ฟังครับ หลังจากที่เรามีการหยุดยิงกันไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สถานการณ์การปะทะด้วยอาวุธหนัก อาจจะดูสงบลง มีการไปเจรจากันที่มาเลเซีย แต่เชื่อไหมครับ ว่าในความเงียบสงบนั้น มันมีเสียงกรีดร้องที่ดังยิ่งกว่าเสียงปืนใหญ่ซ่อนอยู่ เสียงกรีดร้องของทหารกัมพูชาที่ถูกส่งมาตายอย่างไร้ค่า ถูกผู้นำตัวเองทอดทิ้ง และกำลังเผชิญกับสิ่งที่เรียกว่านรกบนดิน ที่พวกเขาสร้างขึ้นมากับมือตัวเองครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ ไม่ใช่แค่ข่าวชายแดน แต่มันคือภาพสะท้อนการล่มสลายทางศีลธรรม วินัย และการบังคับบัญชาของกองทัพกัมพูชา และที่สำคัญที่สุด มันคือสัญญาณว่ากรรมจากการโกหกบิดเบือนเพื่อใส่ร้ายประเทศไทยกำลังย้อนกลับไปหาพวกเขาอย่างสาสมครับ ประเด็นแรกที่ต้องพูดถึงเลยคือ เรื่องที่น่าสลดใจและไร้มนุษยธรรมที่สุดครับ นั่นคือผู้ล่วงลับที่ถูกทอดทิ้ง ท่านผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ กลางสนามรบที่เพิ่งสงบลง มีร่างของทหารนอนเกลื่อนกลาด แต่แทนที่จะได้รับการเก็บอย่างสมเกียรติ ร่างเหล่านั้นกลับถูกปล่อยให้เน่าเปื่อย ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วชายแดน มีรายงานข่าวว่ากลิ่นมันรุนแรงมากจนน่ากังวลว่าจะเกิดโรคระบาด ทางการไทยทั้งท่านรัฐมนตรีณัฐพลนาคพาณิชย์ ทั้งกระทรวงการต่างประเทศก็เรียกร้องผ่านทุกช่องทาง ขอให้กัมพูชามาเก็บศพทหารของตัวเองไปทำพิธีอย่างสมศักดิ์ศรี นี่คือหลักมนุษยธรรมสากลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศัตรูกันในสนามรบ แต่เมื่อสิ้นลมแล้วทุกคนควรได้รับเกียรติครั้งสุดท้าย แต่สิ่งที่กัมพูชาทำคืออะไรครับ ปฏิเสธครับ ไม่ยอมรับ แถมสื่อของรัฐบาลเขาอย่างคเมไทมส์ก็หน้าตาเฉย ออกบทความมากล่าวหาว่า เรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องที่ไทยกุขึ้นมาเอง เพื่อจะปกปิดจำนวนทหารไทยที่เสียชีวิต โอ้โห ฟังแล้วมันน่าเจ็บปวดใจแทนทหารกัมพูชาเหล่านั้นจริง ๆ ครับ พวกเขาสู้รบถวายชีวิตเพื่อชาติ แต่สุดท้ายผู้นำกลับไม่เห็นค่า แม้แต่ร่างไร้วิญญาณก็ยังถูกใช้เป็นเครื่องมือ
โฆษณา
ชวนเชื่อทำไมทำแบบนี้ นักวิเคราะห์มองตรงกันครับว่า นี่คือยุทธศาสตร์ของตระกูลฮุนที่ต้องการจะปกปิดตัวเลขผู้เสียชีวิตที่แท้จริง เพื่อรักษาหน้าตาทางการเมือง และต้องการไม่ให้ขวัญกำลังใจของทหารที่เหลืออยู่ตกต่ำกว่านี้ไปอีก และพอถูกกดดันหนักเข้าทั้งจากฝ่ายไทยและจากญาติพี่น้องของทหารที่เสียชีวิตเอง สุดท้ายก็ต้องยอมมาเก็บ แต่การเก็บศพของพวกเขามันยิ่งกว่าละครโศกนาฏกรรมครับ เพราะมันนำไปสู่ประเด็นที่สองคือ การแสวงหาผลประโยชน์จากความตาย มีรายงานที่น่าตกใจจากฝั่งทหารไทย ท่านพลตรีวันชนะสวัสดี ได้เปิดเผยว่ามีทหารกัมพูชาบางกลุ่มที่ถูกส่งไปเก็บศพเพื่อนตัวเอง แต่กลับแอบขโมยอาวุธยุทโธปกรณ์จากศพเหล่านั้นไปขายในตลาดมืดครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ปล้นศพเพื่อนตัวเอง มีรายงานว่าทหารเหล่านี้อดอยาก ขาดแคลนเสบียงอย่างหนัก จนต้องทำเรื่องเลวร้ายขนาดนี้ นี่มันสะท้อนถึงการล่มสลายของระบบส่งกำลังบำรุง และวินัยทหารอย่างสิ้นเชิง ความขัดแย้งครั้งนี้มันเลยกลายเป็นแหล่งผลิตอาวุธเถื่อนชั้นดี ป้อนเข้าสู่ตลาดมืดในภูมิภาค ซึ่งสุดท้ายมันก็จะย้อนกลับมาเป็นภัยความมั่นคงของไทย และ
เพื่อนบ้าน
ในระยะยาวครับ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะกรรมมันมีจริง และบางทีก็มาในรูปแบบของความโป๊ะแตก ประเด็นที่สามคือ โป๊ะแตกกลางสนามรบ หลักฐานมัดตัวจากคลิปอวดดี ท่านผู้ฟังครับ ก่อนหน้านี้ที่ทหารไทยเราโดนทุ่นระเบิดจนขาขาด ฝ่ายกัมพูชาก็ปฏิเสธเสียงแข็งเลยนะครับว่า ไม่เคยใช้ ไม่เคยละเมิดอนุสัญญาออตตาวาแต่ล่าสุดครับ ความจริงมันเปิดโปงตัวเองแบบที่เรียกว่าโป๊ะแตกดังลั่นเลยครับ เรื่องของเรื่องคือ หลังจากที่ทหารกัมพูชาเขาอ้างว่ายึดปราสาทตาควายได้ ก็อยากจะสร้างคอนเทนต์โฆษณาชวนเชื่อ ประกาศชัยชนะให้โลกรู้ นักข่าวของเขาที่ชื่อเฟียร่าสลัด ก็เลยเข้าไปถ่ายรูป ถ่ายคลิปกับเหล่าทหารที่กำลังฉลองชัยกันอย่างคึกคัก แต่ด้วยความอวดดีเกินไปหน่อย ดันถ่ายติดหลักฐานชิ้นโบแดงให้มาในเฟรมเต็มๆครับ สิ่งที่ชาวเน็ตตาดีไปเห็นก็คือ วัตถุสีเขียวๆที่วางเรียงกันอยู่ใกล้ๆตัวปราสาท มันคือทุ่นระเบิดสังหารบุคคล รุ่น พี เอ็ม เอ็น สอง ซึ่งเป็นอาวุธต้องห้ามตามอนุสัญญาออตตาวาที่กัมพูชาเองก็เป็นภาคีสมาชิกอยู่ด้วย โอ้โห นี่มันยิ่งกว่ามัดตัวเอง คือตั้งใจจะโชว์พาว แต่กลายเป็นโชว์โง่ไปซะอย่างนั้น หลักฐานมันชัดเจนจนดิ้นไม่หลุดว่า ใครกันแน่ที่กำลังละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ แล้วพอเรื่องแดงขึ้นมา ท่านผู้ฟังคิดว่าเขาจะยอมรับผิดไหมครับ เปล่าเลย กลับเกิดเรื่องน่าสมเพชขึ้นไปอีก คือมีการไปรุมต่อว่านักข่าวคนนั้นที่ดันถ่ายภาพติดหลักฐานมา กลายเป็นว่าในกัมพูชาเองก็เริ่มเดือดกันเอง โทษกันไปโทษกันมาว่าใครทำเรื่องโป๊ะแตกครั้งนี้ นี่คืออีกหนึ่งสัญญาณชัดๆเลยนะครับว่า เมื่อคำโกหกมันถูกเปิดโปง พวกเขาก็เริ่มแตกคอและหาแพะรับบาปกันเอง และจากเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ มันก็นำมาสู่ประเด็นสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ การตื่นรู้ของประชาชน
เมื่อความจริงมันปิดไม่มิด สิ่งที่ตามมาคือการตื่นรู้ครับ ตอนนี้เริ่มมีกระแสในหมู่ชาวกัมพูชา แม้กระทั่งอินฟลูเอนเซอร์ที่เคยเป็นกระบอกเสียงให้รัฐบาล ก็เริ่มออกมาตั้งคำถาม เริ่มเห็นความจริงอันน่าสลดใจ มีกรณีของอินฟลูที่ชื่อบอย ที่โด่งดังมากในโซเชียล ตอนแรกก็ปั่นข่าวช่วยรัฐบาล อ้างว่าศพที่เกลื่อนชายแดนเป็นศพทหารไทย แต่พอได้ไปเห็นสภาพจริง ๆ เข้าก็ถึงกับช็อก และมีคลิปที่เขาออกมาด่าทอฮุนเซนอย่างเผ็ดร้อน จนคนไทยใน TikTok พากันตั้งฉายาให้เขาว่า ผู้กองบอย หรือสายลับของไทยไปแล้ว ปรากฏการณ์นี้มันบอกอะไรเหรอครับ มันบอกว่าประชาชนเขาเริ่มรู้แล้วว่า ใครคือศัตรูตัวจริง พวกเขาเห็นความแตกต่างอย่างฟ้ากับเหว ในขณะที่ทหารกัมพูชาถูกทิ้งให้ตายอย่างอนาถา ครอบครัวไม่ได้รับการเหลียวแล แต่ในฝั่งไทย ครอบครัวทหารผู้เสียสละของเราได้รับการเชิดชูเกียรติอย่างสูงสุด รัฐบาลอนุมัติเงินเยียวยาให้ครอบครัวทหารถึง สิบ ล้านบาท พลเรือน แปด ล้านบาท นี่คือสิ่งที่ผู้นำที่เห็นคุณค่าของชีวิตประชาชนเขาทำกันครับ เมื่อประชาชนเริ่มตาสว่าง พวกเขาก็จะเริ่มเข้าใจว่าปัญหาความยากจน ความขัดแย้ง และความสูญเสียที่พวกเขาเผชิญ ไม่ได้มาจากประเทศไทย แต่มาจากผู้นำของพวกเขาเองที่ใช้ลัทธิชาตินิยมเป็นเครื่องมือ เพื่อรักษาอำนาจของตระกูลตัวเอง ใช้ความขัดแย้งเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาเศรษฐกิจในประเทศ และเพื่อปูทางอำนาจให้ลูกชายอย่างฮุนมาเนต ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่ผมพูดเองนะครับ แต่นักวิเคราะห์จากสถาบันระหว่างประเทศอย่าง International Crisis Group หรือ ซี เอส ไอ เอส ก็มองไปในทิศทางเดียวกัน และสิ่งที่ตอกย้ำความน่าเชื่อถือของฝ่ายไทยในสายตาชาวโลกก็คือ การที่เราปฏิบัติต่อเชลยศึกชาวกัมพูชา อย่างมีมนุษยธรรมตามหลักสากล และเปิดให้คณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ หรือ ไอ ซี อาร์ ซี เข้าตรวจสอบได้ตลอดเวลา ซึ่งทาง ไอ ซี อาร์ ซี ก็ยืนยันว่าไทยดูแลเชลยศึกอย่างดี สิ่งนี้มันยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของรัฐบาลกัมพูชาที่กล่าวหาว่าไทยทรมานเชลยศึก ดูเป็นเรื่องโกหกตลบตะแลงในสายตาประชาคมโลกครับ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นสัจธรรมเลยครับว่า การโกหก การบิดเบือน และการกระทำที่ไร้มนุษยธรรม สุดท้ายมันจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองเสมอ ผู้นำที่มองชีวิตทหารและประชาชนเป็นเพียงเบี้ยในเกมการเมือง เพื่อรักษาอำนาจของตระกูลตัวเอง ทอดทิ้งพวกเขาให้ตายอย่างไร้เกียรติในสนามรบ สุดท้ายก็จะถูกประชาชนและทหารของพวกเขาเอง ทอดทิ้งกลับเช่นกันครับ วิกฤตศรัทธาที่กำลังก่อตัวขึ้นในกัมพูชานี้ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ที่จะสั่นคลอนระบอบฮุนเซนให้ถึงรากฐานเลยก็เป็นได้ครับ สรุปอีกครั้งนะครับ สถานการณ์ที่ชายแดนตอนนี้ แม้จะไม่มีเสียงปืน แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่ากำลังกัดกินกองทัพกัมพูชาจากภายใน เริ่มตั้งแต่การที่ผู้นำไม่ยอมเก็บศพทหารตัวเอง เพื่อปิดบังตัวเลขผู้เสียชีวิต พอถูกกดดันก็ว่าไทยสร้างเรื่อง พอต้องไปเก็บจริง ๆ ก็เกิดการปล้นอาวุธจากศพเพื่อนไปขายเพราะความอดอยากซ้ำร้ายยังโป๊ะแตก ถ่ายคลิปอวดดีที่ปราสาทตาควาย แต่ดันถ่ายติดทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง ที่ตัวเองวางไว้ เป็นหลักฐานมัดตัวเองว่าละเมิดอนุสัญญาระหว่างประเทศ จนต้องหันมาโทษกันเอง เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ทำให้ประชาชนและอินฟลูเอนเซอร์ของเขาเอง เริ่มตาสว่าง และเห็นความแตกต่างกับการที่ประเทศไทยดูแล ยกย่องวีรบุรุษของเราอย่างสมเกียรติ ทั้งหมดนี้เป็นผลพวงมาจากการเล่นเกมการเมืองของตระกูลฮุน ที่สุดท้ายแล้ว ไฟแห่งความเกลียดชังที่จุดขึ้นเพื่อเผาเพื่อนบ้านกำลังจะย้อนกลับมาเผาบ้านตัวเองครับ